โอ้มันคืออันนี้เลย
บินก็บิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับเราเนาะค่ะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ หลังจากห่างหายไปประมาณจัก
โอ้ยเฮิงอยู่แล้ว
เพิ่งเติบเกือบเดือนเนาะมื้อนี้กะพามาเลาะป่ามาหาเบิ่งแมงอันนึงอันหนอ ซึ่งว่าว่าช่วงนี้น่ะจะเป็นแบบว่ามันอ๋อมันอยู่เป็นหมู่เป็นจุ่ม
จะรวมตัวกัน
จะรวมตัวกัน
ชุมนุมบ่วะ
มันหนาวก็เลยอยู่นำเดียว
มันชุมนุม
จุ่มเนาะ
<laughs> พาไปเบิ่งกันพี่น้องว่ามันคือหยัง
มันหลุดโซ่ นี่อุปกรณ์ของเรา
นี่อุปกรณ์เราก็ได้ อืม
ลองไปถ่ายไปเบิ่งเซิร์ฟๆกันเห็นอยู่บ่มืดอยู่บ่
บ่มืด จุ่มนี่เนาะพี่น้อง อ้อมอยากลงไปหาเลย
มันหนาว มันจะมืดด้วยนะ
โอ้ จำแน่นขนาดวะ
เดี๋ยวยังนะยังอยู่บ่ มันสองตัว ยังตัวนึง ก็แน่นแท้ ไม่ลง นี่
อืม
สาวภูไทฮ้องแมงขาโต้แมงขาโป้แมงขาปงค่ะ
แม่ง น่าจะ
โอเค
หมู่หนึ่งแน่นอน ให้บ่หลายพี่น้อง พอได้เฮ็ดแจ่ววะ ไปหาอยู่เดะ
หาหลายหม้องขนาดแต่ปีนี้มันยังไม่ให้ร่มตัวเพราะว่าฝนมาละ
อืม ไปหาอีกพี่น้อง
ไปหา จ้า ถ้ามันดูดนะ
ป๊าดหมูเฒ่าพี่น้อง
<laughs> บอกว่าหันไม้ไว้ก่อน
เห็นหมูเฒ่าบ่
ถ้ามันไหลมันจะแล่นทัน
เขาปล่อยมาเดะนี่มันหลุดออกมา
มันรุด มันรุด
อืม หลุดเบิดแล้วเนาะปลวกนี่เนาะ <laughs> ไป
หูมันนะ
อือฮึ
ห้องมึงดู
หือ มันแล่นมา
อันน้อย
โอ้ <laughs> หึ เห็นแล้วบ่ เห็นหมู่ที่สองพี่น้อง
โอ้ยนึกว่างามไหม
โอ้ คือสิซูมพอแล้วบ่
เป็นปุ่มอยู่ ไม้ค่อยขึ้นเราถึงบัดนี้ เห็นอยู่บ่
จัก
แมนอยู่บ่ล่ะ
แม่นๆพู้นเด้
มันตีงอยู่บ่
เออ บ่ตีนะมีจิหรี่อยู่
มีจิรีอยู่นี่บ่
เออ
ลงไหมล่ะ
โอ้ มันคืออันนี้เลย
อ๋อบินก็บิน ลงหมดแล้วบ่
ไปละ โอ้นี่ นี่
แม่ไข่
ไอ้สองหมู่ พี่น้องเอ้ย
บินได้พี่น้อง มันนี่นะมันเย็นนะอากาศมันเย็นมันก็เลยไม่ค่อยบินก็ได้ได้แจ่ว
อืม
พอดีได้แจ่ว เป็นแต่เห็นจักหมู่จักจุ่มอยู่บ่เฮา
จัก หาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ไป รอหาตามป่าตามอย่างนี้แหละพี่น้อง
มันเป็นอยู่ตามพอเลย
ตามเครือไม้ตาม
เครือไม้ขน
อืม บางอย่างก็เป็นอยู่โกกน้ำแทงพี่น้องแล้วแต่มัน ไปไปลุ้นกันอีกพี่น้อง ใส่ถุงยางมาก่อนพี่น้อง
เนี่ยบิน ทุ่งแงงก็เลย ใหญ่เท่าใด
อืม
น้อยก็ฮอดถุงเงิน เบิ่ง
งามขนาด แต่มักได้ดอนปีนี้พี่น้อง ขี่รถมอไซค์หาอ้อมที่ไปเลยนี่ เราก็เห็นอยู่ป่านี่ล่ะ หอมบ่
ไม่หอม มันไม่ได้เหนียว
อืม
เรียวตาก็เดียวหา
ไต่ขึ้นมาแล้วนะ
อุ้ยหอมเลยบัดนี้ หอมเลย
นั่นตัวนึง
เหนียว อือหือหอมแล้วบ่ผู้ไทยบัดนี้
ยัง
หอมกัน
นี่อ้ายพี่น้องดม
ดมมืออะ
เนี่ย หอม นี่
อันนี้จะ เฮ็ดแจ่วแจ่วน้ำก็ได้แจ่ว ของว่าซั่นว่ะ
ป่น
ป่นป่นเหลวป่นอันนี้ก็ได้
มันก็สิได้ป่นล่ะพี่น้องเอ้ยนี่
มันหน่อย
<laughs>
หน่อยมาก
ไปหาเบิ่งอีก หามันเห็นอีกพี่น้อง
ไป เหลียวเบิ่งเรื่องฟ้า ไปแต่เป็นน้ำมัน
พอแล้วพี่น้อง
มันกำลังไต่หื้นมาเบิ่งสิ
พ่ออยู่เครือไม้ไหม
แต่ค่อยละเอาสรุปเขาจะกระไดมันบาดนี่ฮะ
หั่นน่ะ
เห็นอยู่บ่น่ะเจ้าหัวหน้ามันพาขึ้นไปกู เอามันมาพากันมาแต่สิเลย
พักอยู่เครือไม้กำลังไต่ขึ้นไปพุ่น
หอมขนาดเลย
ไปไต่ไปอยู่ใบไม้บ่น่ะ เบิ่งซะก่อน
มันก็เห็นว่ะ ก็
จักเห็นมันไต่งุมๆอยู่
ว่ามัน
เจ้าให้มันไต่แบบว่าไปอยู่ใบไม้ก่อนพี่น้อง
ไปจุบไปจับอยู่เป็นหมู่ซะก่อน
มันบ่โฮมกันพี่น้องเอ้ย นี่
ปล่อยเลยก่อน
ต่อยอันนี้
นี่
เออ
นี่
เออ โอ้
โอ้ยไม่ได้
บินไปเบิดละ
บินบิน
ฮะ เขานี่จักหน่อย
ขายไก่เอ้ย หมดเลยจ้ะ
<laughs>
ยังจะโตวุ มันยังแหมันแหห่างอยู่นะ
ให้หน่อยหนึ่ง นี่มันบินไปเบิด
ถ้ามันยังมีทันได้จับมันแบบนี้แล้วมันก็แหเนาะ
อืม ได้บ่หลาย
ตัวเทิงมันก็ยังอยู่ตัวนึงอะนะ
อือ
มันไม่บินลงพื้นคือบางอย่างนี่เนาะ
อืม มันได้จับ
มันต้องจับซะก่อนมันต้องอยู่เป็นหมู่ซะก่อน หอมขนาดเลยดูตัวนึงเข้าเอาตัวนั้นเข้ามา ต้องมีอีกแน่นอนเลยเหรอ
มี
แต่ถ้าเราเห็นมันบ่เท่านั้นแหละ
อืม
ได้สมบัติละตัวนี้ก็ได้ เนี่ยไปที่เลยแล้วโหโจกมันนะ ฮะ
นั่นแหละ
นี่เราบอก
ไปซ้ำบ่ได้ซ้ำ
ปะ
นี่พี่น้อง ผลงานเรา ได้แจ่วหนึ่งได้ขัวหนึ่งกัน
น้อยกระจบคลิปสมน้อยนี่นะคะเพราะว่ามันไม่ได้เนาะวัตถุดิบทรงนี้มัน
<laughs> ให้เวลา
อึดยะปะหมอ
ขี่รถประมาณเจ็ดโคกพี่น้องไปเจ็ดโคก อ้อมทีบหนึ่ง ให้เท่านี้ละมื้อนี้
เพื่อนเฮาได้กกมาอันนี้พร้อมเลย
ถั่วแห่
โอ้โหแฮ่
กำลังเป็นอันนี้ กำลังเป็นหมากงาม เป็นสวนป่าพี่น้องเรือนก็ได้
สวน ป่าไม่นั้นสวนละป่า
อา ป่า อา
ในเหินกระดง
ดง
เออ นอกเหินก็เป็นป่า
อา ปลูกผักบกผักขะเม็ก อา
กูก็ทำให้เป็นยอด
<coughs> ผักติ้วก็ปลูกเนาะ
ผักติ้วกับปุค่ะปุหวานที่เป็นนะผักที่อันนี้
ไว้
กิน
ไว้แกงใส่อั่นเห็ด ไปบัดนี้
ไปเฮา
ให้พี่น้องอันนั้น
ย้านพี่น้องลืม
<chuckles>
ย้านพี่น้องลืมสาวภูไทก็เลยไปหาคลิปมาเพื่อเพื่อนพี่น้องได้เบิ่ง
เออ ที่จริงก็อยากหาหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นค่ะช่วงนี้วัตถุดิบมันไม่ค่อยได้ค่ะ เห็ดบดก็ย่างไกลซะเหลือเกินไปพู้นต้องได้เฮาไปทางแก้งโพค่ะเห็ดบดกับสาวภูไทก็มันย่างไกลเนาะ
อืม
ก็เลยต้องว่าเอ้าไม่ไปละมันไกลโพดเพิ่งจะมาขายของตลาดย้านมันมีทันเนาะ
อืม
ก็เลยไปหาอันนี้ละมาให้เบิ่งก่อน
ไปหาสามมื้อเลยเด้อพี่น้องอันนี้
ไปหาเห็นไว้
เห็นไว้แหน่บ่เห็นไว้แหน่
เห็นไว้แล้วก็เอาไม่ได้กะ
ว่า
อืม มันบิน
อืม
ถ้ามันยังไม่ทันได้จับเป็นหมู่มันจะบินเนาะ
มันก็เริ่มจับเจ้าเผลอ
เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อจะไปจอบไปหาเบิ่งใหม่
อืม
คือมันเห็น อันนี้ก็เอาไปแจ่วซะก่อน
ให้มันได้หลาย
ตำแจ่วกินกับลวกผักหอมๆวันนี้ค่ะอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามภาษาภูไทนำค่ะอย่าฟ้าวลืมสาวภูไทเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็
หอมหอมเนาะ
เงียบๆหน่อยจักหน่อย
อา